สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการโยธาน่ารู้ก็ นำท่านมาพบกับหัวข้อ เรื่องไขข้อข้องใจคำขอ หนึ่งถึงเจ็ด นะครับ ซึ่งเราคงเคยได้ยินนะครับ เรื่องคำขอ หนึ่งถึงเจ็ด เวลาเราต้องการที่จะได้รับใบรับรองจากสภาวิศวกร เราก็คงสงสัยว่าคำขอ หนึ่งถึงเจ็ด นั้นหมายความว่าอย่างไรนะครับ ซึ่งจากแบบฟอร์มเอกสารคำขออนุญาตใบอนุญาตใบรับรอง คำสั่งและก็แบบหนังสือตามกฎหมายว่าด้วย การควบคุมอาคารพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ได้มีการกำหนด คำขออนุญาตแบบคำขอต่อใบอนุญาต แบบคำขอ รับใบแทนใบอนุญาตหรือใบแทนใบรับรอง แบบคำขอโอนใบอนุญาต แบบใบอนุญาตและแบบใบรับรองตามแนบท้ายกฎกระทรวงนะครับซึ่งจะมีขอหนึ่งขอหนึ่งก็คือแบบคำขออนุญาตก่อสร้างดัดแปลงหรือถอนหรือเคลื่อนย้ายอาคารก็เป็นแบบคำขอที่มีการใช้มากที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นขอหนึ่งนี่แหละครับส่วนขอสองก็เป็นแบบคำขออนุญาตเปลี่ยนการใช้อาคาร ขอสามก็เป็นคำขออนุญาตดัดแปลงหรือใช้ที่จอดรถ หรือที่กลับรถและทางเข้าออกของรถเพื่อการอื่น ขอสี่ก็เป็นแบบคำขอต่อใบอนุญาตก่อสร้างดัดแปลงหรือถอนหรือเคลื่อนย้ายอาคาร ขอห้าก็เป็นแบบคำขอรับใบอนุญาตแทนหรือใบแทนใบรับรองขอหกก็เป็นแบบคำขออนุญาตแก้ไขเปลี่ยนแปลงผังบริเวณ แบบแปลนและรายการประกอบแบบแปลนให้ผิดไปจากที่ได้รับอนุญาต และสุดท้ายนะครับขอเจ็ดก็เป็นแบบคำขอโอนใบอนุญาตก่อสร้าง ดัดแปลงหรือถอนเคลื่อนย้ายหรือเปลี่ยนการใช้อาคาร ในขอหนึ่งนะครับแบบคำขออนุญาตก่อสร้างดัดแปลงหรือถอนหรือเคลื่อนย้ายอาคาร ก็ในรายละเอียดนะครับก็ต้องระบุว่า เรานั้นเป็นเจ้าของอาคารหรือตัวแทนเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลนะครับแล้วก็ขอยื่นใบ อนุญาตต่อเจ้าพนักงานเพื่อก่อสร้างอาคารดัดแปลงอาคารหรือถอนหรือเคลื่อนย้ายอาคาร ก็ต้องมีการระบุนะครับว่าอาคารของเรานั้นอยู่เลขที่เท่าไหร่ นะครับจังหวัดอะไรโฉนดที่ดิน นะเป็นแปลงที่ดินของใคร นะครับแล้วก็ในกรณีเคลื่อนย้ายอาคารก็เคลื่อนย้ายไปยังบ้านเลขที่ใด นะในที่ดินโฉนดเลขที่เท่าใดเป็นที่ดินของใคร นะครับ แล้วในข้อสองก็จะระบุว่าเป็นอาคารชนิดไหนนะครับเช่นเป็นอาคารชนิด คอนกรีตเสริมเหล็กจำนวนหนึ่งหลังเพื่อใช้เป็น อาคารพักอาศัยหรือเป็นอาคารสาธารณะ นะครับโดยมีที่จอดรถที่กลับรถและทางเข้าออกของรถจำนวนกี่คันอันนี้ก็ต้องระบุลงไปในเรื่องของอาคารนะครับส่วนข้อสามนะครับก็จะเป็นการระบุถึงว่าใครเป็นผู้ออกแบบและคำนวณนะครับก็ระบุว่าในกเลขบัตรประชาชนเท่านี้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมเลขที่เท่าใดเป็นผู้ออกแบบคำนวณแล้วก็ต้องระบุว่าใครเป็นสถาปนิก นะผู้ออกแบบกำหนดแล้วเสร็จภายในกี่วัน เอกสารแนบนะครับก็จะมีสำเนาเอกสารแสดงการเป็นเจ้าของอาคารหนังสือแสดงความเป็นตัวแทนเจ้าของอาคาร หนังสือแสดงว่าเป็นผู้จัดการหรือผู้แทนเป็นผู้ดำเนินกิจการของนิติบุคคล ในกรณีที่นิติบุคคลขออนุญาตนะครับ และข้อสี่ก็จะเป็น ผังบริเวณแบบแปลนรายการประกอบแบบแปลนจำนวนกี่ชุดชุดละกี่แผ่น นะครับแล้วก็จะประกอบด้วยรายการคำนวณหนึ่งชุดมีจำนวนกี่แผ่น นะครับ แล้วก็มีในกรณีที่เป็นการรื้อถอนอาคารก็จะต้องระบุมาตรการรื้อถอนอาคารจำนวนหนึ่งชุดชุดละกี่แผ่นนะครับ จะต้องมีหนังสือรับรองผู้ออกแบบอาคารนะ หรือผู้ออกแบบคำนวณอาคารสำเนาใบอนุญาตของ สถาปัตยกรรม ควบคุมและวิศวกรรมควบคุม ในกรณีที่อาคารอยู่ในขอบข่ายของวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมหรือวิศวกรรมควบคุมตามกฎหมายนะครับ หนังสือความยินยอมของผู้ควบคุมงานว่าเป็นใครสำเนาใบประกอบวิชาชีพ วิชาสถาปัตยกรรมควบคุมวิศวกรรมควบคุม แล้วก็หนังสือรับรองการได้รับอนุญาตให้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพ วิศวกรรม ควบคุมหรือสถาปัตยกรรมควบคุม แล้วก็มีข้อมูลโฉนดที่ดินนสสามนะครับ หรืออื่นๆนะครับว่าเลขที่เท่าใด หนังสือยินยอมของเจ้าของที่ดินในกรณีที่ปลูกสร้างในที่ดินอื่น ข้อความใดที่ไม่ต้องการก็ให้ขีดฆ่านะครับ แล้วก็ในกรณีที่เป็นนิติบุคคล หากข้อบังคับกำหนดให้ต้องประทับตราก็ให้ประทับตรานิติบุคคลด้วยนะครับ ในแบบขอสองก็เป็นการยื่นคำขอใบรับอนุญาตเพื่อเปลี่ยนการใช้อาคารจากอาคารที่ไม่เป็นอาคารควบคุมเป็นอาคารควบคุม หรือถ้าเป็นอาคารควบคุมอยู่แล้วนะครับก็จะมีการเปลี่ยนการใช้อาคารจากรูปแบบหนึ่งไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะต้องมี ใบอนุญาตนะก่อสร้างอาคารดัดแปลงอาคารเคลื่อนย้ายอาคารของเดิมว่าเคยสร้างไว้ นะเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรใครเป็นเจ้าของใครครอบครองอาคารในที่ดินโฉนดเลขที่เท่าใดใครเป็นเจ้าของที่ดิน นะแล้วก็เป็นอาคารประเภทใด นะเพื่อใช้วัตถุประสงค์อย่างไรมีที่จอดรถหรือไม่นะครับ ต้องมีการระบุถึงการเปลี่ยนการใช้อาคาร เพื่อใช้เป็นอาคารควบคุม การใช้นะครับเช่นจากข้อ สองวงเล็บหนึ่งนะเปลี่ยนเป็นอาคารประเภทไหน นะแล้วก็มีที่จอดรถที่กลับรถจำนวนกี่คันนะก็คือเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนลักษณะอาคารจากอาคารพักอาศัยไปเป็นอาคารสำนักงานอะไรทำนองนี้ครับ นะและก็ในการเปลี่ยนการใช้อาคารก็ต้องรับรองว่าไม่ได้มีการก่อสร้างดัดแปลง หรือถอนหรือเคลื่อนย้ายให้ผิดไปจากที่ได้รับอนุญาตไว้นะครับ ซึ่งในการเปลี่ยนการใช้อาคารนั้น ต้องมีการแนบเอกสารนะครับก็คือเอกสารแสดงความเป็นตัวแทนเจ้าของอาคาร สำเนาแสดงการเป็นผู้ครอบครอง หนังสือแสดงว่าเป็นผู้จัดการหรือเป็นผู้แทนในกรณีนิติบุคคลใบรับรองหรือใบอนุญาตเปลี่ยนการใช้อาคาร แผนผังบริเวณแบบแปลนรายการประกอบแบบ รายการคำนวณหนังสือรับรองผู้ออกแบบคำนวณสำเนาใบอนุญาตผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม และก็หนังสือความยินยอมผู้ควบคุมงานทั้งสถาปนิกและวิศวกร นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในรายละเอียดส่วนใหญ่ก็จะมีข้อมูลที่ซ้ำกับ คำขอประเภทที่หนึ่งนะครับคำขอประเภทที่สามก็เป็นคำขออนุญาตเพื่อดัดแปลง นะหรือใช้ที่จอดรถที่กลับรถและทางเข้าออกรถเพื่อการอื่น อันนี้ก็จะเป็นการดัดแปลงนะครับเป็นการดัดแปลงที่จอดรถที่กลับรถ และทางเข้าออกของรถเพื่อการอื่นเหมือนเดิมนะครับก็จะต้องมีอาคารหลังนี้เนี่ยได้รับ อนุญาตปลูกสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับ ใครเป็นเจ้าของ ปลูกสร้างเป็นอาคารประเภทใด นะแล้วก็มีที่จอดรถเข้าออกจำนวนกี่คัน แล้วก็ การขออนุญาตดัดแปลงเนี่ยเพื่อวัตถุประสงค์ใด นะดัดแปลงที่จอดรถไปเป็นอะไรนะครับ แล้วก็จะต้องมีการระบุถึง ใบขออนุญาตก่อสร้างพื้นที่หรือสิ่งก่อสร้างจะต้องมีการ แนบใบอนุญาต ปลูกสร้างนะครับ เดิมนะ ว่ามีแผนผังบริเวณรายการ คำนวณอย่างไรสร้างบนที่ดินใด นะมีใครควบคุมงานทั้งสถาปนิกและวิศวกรนะครับส่วนเอกสารหลักฐานประกอบนั้นก็ทำนองเดียวกันกับแบบขอหนึ่งนะครับ แล้วก็จะต้องมีหนังสือควบคุมงานก็เช่นเดียวกันนะครับทั้งสถาปนิกและวิศวกรหนังสือยินยอมเจ้าของที่ดินนะครับส่วนแบบขอสี่นั้นก็จะเป็นการขอต่อ อายุใบอนุญาตก่อสร้างดัดแปลงหรือถอนหรือเคลื่อนย้ายอาคารก็หมายความว่าเราเคยได้ยื่นไปแล้วนะครับแต่อาจจะสร้างไม่เสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดก็จะต้องมีการขอต่อใบอนุญาตข้อมูลก็จะเหมือนกันส่วนใหญ่นะครับเพียงแต่ว่าจะต้องมีข้อความที่ระบุว่าเรายื่นขอต่อใบอนุญาตเพื่ออะไรครับเพื่อก่อสร้างดัดแปลงหรือถอนหรือเคลื่อนย้าย อาคาร นะครับ ส่วนรายละเอียดก็เหมือนเดิมแหละครับว่า อาคารที่ขอต่ออายุนี้นะได้รับใบอนุญาตก่อสร้าง นะเมื่อไหร่ นะ สร้างที่ไหนโฉนดไหนนะครับแล้วก็เป็นอาคารประเภทใด นะแล้วก็ข้อสามที่แปลกไปก็คือทำไมถึงสร้างไม่เสร็จ แล้วตอนนี้สร้างไปถึงไหนแล้วจะขอต่อใบอนุญาตอีกกี่วัน นะครับโดยมีใครเป็นผู้ควบคุมงาน นอกจากนั้นการแนบเอกสารต่างๆก็จะคล้ายคลึงกันนะครับก็คือเอกสารแสดงการเป็นเจ้าของอาคารตัวแทนอาคารเอกสารผู้จัดการในกรณีที่เป็นนิติบุคคล แล้วก็เอกสาร ความยินยอมผู้ควบคุมงาน นะของ สถาปนิกและวิศวกร นะครับและก็หนังสือรับรองการได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ สถาปัตยกรรมควบคุมและวิศวกรรมควบคุมนะครับ ต่อไปเป็นแบบขอห้านะครับอันนี้เป็นการขอรับใบแทนใบอนุญาตหรือใบแทนใบรับรองนะครับก็ระบุว่าข้าพเจ้าเป็นใครได้รับใบอนุญาตหรือได้รับใบรับรองนะครับ เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล นะเรายื่นคำขอเพื่อ เพื่ออะไรนะเพื่อขอใบแทนใบอนุญาตหรือใบแทนใบรับรอง นะเราก็ต้องระบุนะครับว่าเราได้รับใบอนุญาตก่อสร้างดัดแปลงหรือถอนเคลื่อนย้ายอาคาร เมื่อไหร่ที่ไหนนะครับ และ ทำไมเราถึงต้องขอใบแทน มันก็จะมีข้อความระบุว่าใบอนุญาตใบรับรองดังกล่าวสูญหายถูกทำลายชำรุด เมื่อวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรแล้วเราก็จะต้องมีการแนบเอกสารหลักฐานกรณีที่สูญหายก็ต้องไปแจ้งความ ที่สถานีตำรวจ ในกรณีที่ถูกทำลายก็เอาซากใบอนุญาตหรือใบรับรองนั้นบางส่วนมาด้วยนะครับ ต่อไปก็แบบขอหกนะครับก็คือคำขออนุญาตแก้ไขเปลี่ยนแปลงผังบริเวณแบบแปลน รายการแบบแปลนที่ผิดไปจากที่ได้รับใบอนุญาตชัดเจนนะครับเราเคยขอในแปลงที่ดินนี้ปรากฏว่า มันเกิดความคลาดเคลื่อน นะของแปลงที่ดิน นะครับหรืออาจจะมีแก้ไขแบบแปลนที่ผิดไปจากที่เราได้รับอนุญาตนะครับมีการขยายนะบางช่วง นะออกไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คล้ายๆกับแบบขอหนึ่งนะครับ ก็คือระบุว่าเราเป็นใครถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาเราเป็นนิติบุคคล แต่ก็คือสิ่งที่ชัดเจนก็คือว่าเราต้องยื่นคำขออนุญาตแก้ไขเปลี่ยนแปลงผังบริเวณให้ผิดไปจากที่เราเคยได้รับอนุญาตตามใบอนุญาตเลขที่ไหนที่เราเคยได้รับลงวันที่ใดสร้างบนที่ดินใดนะครับ แล้วก็เป็นอาคารประเภทใดก็เหมือนเดิมแล้วครับว่าเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวนหนึ่งหลังเพื่อใช้เป็นอาคารพาณิชย์พักอาศัยมีที่จอดรถห้าคันอะไรแบบนี้นะและปรากฏว่าเราต้องการที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลง นะ ตามแผนผังบริเวณตามที่เราแนบมาใหม่นี้ นะครับโดยมีใครเป็นผู้ ออกแบบและคำนวณมีใครเป็นผู้ ควบคุมงานนะครับทั้งสถาปนิกและวิศวกร เอกสารหลักฐานที่แนบก็คือความเป็นเจ้าของอาคาร นะแล้วก็ตัวแทนหรือนะหนังสือแสดงความเป็นตัวแทน แล้วก็ใบอนุญาตปลูกสร้างที่เราเคยได้รับอนุญาต นะครับ แล้วก็แผนผังบริเวณรายการประกอบแบบรายการคำนวณนะฮะ ทีนี้ นอกจากนี้ก็จะต้องมีหนังสือยินยอมของทั้งสถาปนิกและวิศวกรผู้ควบคุมงานนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นขอเจ็ดก็คือขอโอนใบอนุญาต ที่ได้รับก่อสร้าง ดัดแปลงหรือถอนเคลื่อนย้ายหรือเปลี่ยนการใช้อาคาร ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นใครเป็นบุคคลเป็นนิติบุคคลขอโอนใบอนุญาต อะไร นะครับ หรือเปลี่ยนการใช้ อาคารแบบไหนนะครับ ทีนี้เราก็ต้องระบุนะครับว่า อาคารที่เราได้รับขออนุญาตนั้น นะเป็นได้รับอนุญาตเมื่อไหร่ สร้างที่ไหนโฉนดที่ดินใดและที่สำคัญคือเราต้องระบุว่าเราโอนให้แก่ใคร นะครับมันก็จะมีว่าเรา โอนใบอนุญาตตามข้อหนึ่งให้แก่ ใครนายอะไรหรือว่าเป็นนิติบุคคลใด ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนื่องจากอะไรเราถึงโอนนะครับ แล้วก็ เอกสารที่แนบก็คือใบอนุญาตตามข้อหนึ่ง นะครับแล้วก็หนังสือความยินยอมผู้ออกแบบคำนวณผู้ควบคุมงาน หนังสือรับรองการได้รับใบอนุญาตของสถาปนิกวิศวกร นะครับและเอกสารอื่นๆถ้ามี ครับอันนี้ก็เป็นคำขอ หนึ่งถึงเจ็ด ที่ระบุไว้เวลาเราขอ ใบเพื่อที่จะเอามาแนบในการที่เราออกแบบคำนวณ นะครับ หรือควบคุมงานนะก็แล้วแต่กรณีเขาจะระบุว่าเป็นขอหนึ่งถึงขอเจ็ดอันนี้ก็คือขอหนึ่งถึงขอเจ็ดที่ระบุอยู่ตามในใบในเอกสารของสภาวิศวกรนะครับ นะซึ่ง ในรายละเอียดนะครับก็จะพบว่าที่เรา ต้องเขียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นขอหนึ่งนะครับขอหนึ่งก็คือ แบบคำขออนุญาตก่อสร้างดัดแปลงหรือถอนหรือเคลื่อนย้ายอาคาร คิดว่าทุกท่านคงพอจะทราบนะครับคร่าวๆว่าขอหนึ่งถึงขอเจ็ดหมายถึงอย่างไร ข้อมูลนี้ท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดได้นะครับทุกแบบคำขอตั้งแต่ขอหนึ่งถึงขอเจ็ด นะครับอยู่ในแบบฟอร์มเอกสารคำขออนุญาตใบอนุญาตใบรับรองคำสั่งและแบบหนังสือตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หวังว่าคลิปนี้คงได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้รายการโยธาน่ารู้นะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ